I am hungry สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนหิวหิวนะคะ วันนี้อีฟจะมาทำแกงส้มค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำส่วนผสมของเครื่องแกงส้มนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็จะมีตะไคร้1ต้นนะคะ พริกแดงนะคะ ก็จะมีเป็นพริกแดง พริกชี้ฟ้าแดงธรรมดาแบบนี้ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่สำหรับเพิ่มสีสันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กระชาย กระเทียม หอมแดง แล้วก็อันนี้ค่ะกะปินะคะ สำหรับเครื่องแกงก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่เพิ่มรสชาตินะคะ ก็จะเป็น เกลือนะคะ แล้วก็มะขามเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะให้ความเปรี้ยวลึก นะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้ค่ะ มะนาวสำหรับคนที่ชอบทั้งเปรี้ยวลึกแล้วก็เปรี้ยวจี๊ด แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราบีบมะนาวตอนไหนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแกงกันเลยนะคะ เดี๋ยวอีฟขออนุญาตไปตำเครื่องแกงให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็พริกแกงส้มตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว จะไปเริ่มแกงกันเลยนะคะ ผักที่ทำแกงส้มในวันนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ เป็น หัวโคราบี้นะคะ แล้วก็แครอทนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ ผักกาดเนาะ อีฟก็จะใช้ผักแค่นี้ละค่ะ เพื่อนๆมีผักอะไรที่ แซ่บกว่านี้อร่อยกว่านี้ก็ใส่ลงตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ อีฟจะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ อีฟก็จะใส่ผักที่มันสุกยากก่อนนะคะ ใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเริ่มงวดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอีฟจะใส่ผักที่มันสุกง่ายทีหลังค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่มะขามเปียกไปพร้อมๆกับผักที่มันสุกง่ายๆนะคะ อีฟจะใส่ไปประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะยุบตัวลงไปอีกเนาะ จะทำแค่แบบ หม้อหนึ่งนี้อาจจะกินได้วันสองวันแค่นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้นก็ไม่อยากกินแล้วค่ะ <laughs> มันจะซ้ำๆเนาะ ทุกอย่างเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอีฟชิมรสก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามะขามเปียกมันออกรสหรือยังนะคะ น้ำลายแตกจ้า พูดไปน้ำลายไหลไปจ้า ซิมเบิง โอเคออกเปรี้ยวแล้ว ขาดความเค็มแล้วก็ ความหวานไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะคะเพื่อนๆ คือ ความหวานมันออกมาจากเจ้าหัวผักแล้วก็แครอท ผักกาดอะค่ะ ทั้งหลายแหล่ที่เขาเอาไว้ต้มน้ำซุปอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเอามาทำแกงส้มอะมันจะมีรสหวานธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวอีฟลองใส่เกลือประมาณนี้ก่อนนะคะ โอ้ น้ำแกงสีสวยมาก เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปแล้วมันยังไม่เค็มพอนะคะ ก็เลยจะใส่อีกนะคะ คิดว่า รอบนี้น่าจะพอแล้วค่ะ อีฟก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ มันจะเป็นแบบปลาแช่แข็งมานะคะ อีฟก็ใส่ทั้งน้ำแข็งเลยค่ะ ส่วนความเปรี้ยวจี๊ดนะคะ เดี๋ยว ก่อนกินเนี่ยเราจะตักใส่ชามแล้วก็บีบมะนาวทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราบีบในหม้อมันจะทำให้แกงบูดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ผักก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอชิมรอบไฟนอลก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิดเตาค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ I am hungry ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ